เคลียร์ปมร้อนจากกระแสดราม่าไม่เชิญรุ่นพี่ Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบ นะคะอย่างน้ำเพชร ฏีญาร์ภานั่นเองนะคะในการอำลาตำแหน่ง จนถูกชาวเน็ตนั้นตั้งข้อสงสัยนะคะว่าเป็นเพราะอะไร ด้านดรสิริกานต์ อ้นสนกรานต์นะคะผู้จัดการประกวดและประธาน Miss Earth Thailand คนใหม่ของประเทศไทย ก็ได้ชี้แจงเรื่องราวดังกล่าวค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานถูกจัดขึ้นในรูปแบบ New Normal นะคะจำกัดคนเข้างานและไม่ได้เชิญใครมาร่วมงานแล้วก็พร้อมปรับยกระดับเวที Miss Earth Thailand ให้เป็นสากลมากขึ้น ไร้ซึ่งข่าวดราม่าค่ะ
คือวันนั้นเนี่ยด้วยความที่เราก็ เป็นงานจัดขึ้นเนี่ยเพื่อจะ ประกาศผลถูกไหมคะเราไม่ได้งานคือเราเป็นการจัดถ่ายทำเพื่อประกาศผลนะคะเราจะไม่ได้เชิญทางดาราหรือว่านางงามท่านใดมาร่วมงานเลยนะคะมีความแบบต้องการที่จะ
อืม ค่ะ
rebrand แล้วก็ต้องการที่จะทำให้เป็นยกระดับการจัดงานที่เป็นสากลมากขึ้นนะคะแล้วก็มาตรการความปลอดภัยยังจะต้องคำนึงไว้เป็นอย่างแรก
จริงๆที่บอกว่าปิดประตูไล่จริงๆไม่ใช่ใช่ไหมคะเป็นการปิดเพราะว่าควบคุมจำนวนคนในห้องถ่ายถูกไหมคะ
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะรู้สึกว่าจะมีหลายท่านที่พยายามจะเข้าไปในห้องส่งนะคะแล้วก็เข้าไม่ได้อย่างนี้เหมือนกันจริงๆค่ะเพราะว่าเรามีห้องจัดไว้ให้สำหรับผู้สื่อข่าว
อืม ทำไมถึงไม่ให้แบบเอ่อคุณน้ำเพชรเหมือนแบบไปอำลาตำแหน่ง
จริงๆตอนที่เราแถลงข่าวเมื่อสามเดือนก่อนนะคะว่าเรามีการทำทีมใหม่ขึ้นมาแล้วเราก็ทำสวอตเนาะสวอตก็คือเราดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพราะอะไรเราถึงไม่ได้ไม่ได้มงใหญ่การ
ค่ะอืม
rebrand ใหม่
อืม
เราอยู่ในการเราเข้าใจนะว่าบางครั้งเราจะต้องลืมภาพเก่าเลยอะแล้วก็
ค่ะ
ยกยกไปเลยอะแล้วก็ทำขึ้นมาใหม่แล้วก็รุ่นนี้ก็รุ่นแรกน้องใบตองก็ถือเป็น
อ๋อ อืม
Miss Earth Thailand รุ่นแรกที่มี การจัดประกวดแม่จึงจำเป็นที่ต้องพยายามที่จะ keep อะ keep look แล้วก็ปฏิเสธดราม่าทั้งปวง
อ่า
นอกจากนี้นะคะ ใบตองจรีรัตน์ค่ะ สาวงามเจ้าของมงกุฎจากเวที Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ทักทายแฟนๆ True Insight อีกด้วย และเผยความพร้อมไปทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทย เพื่อไปชิงมงกุฎใหญ่บนเวที Miss Earth สองพันยี่สิบเอ็ด ณ ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะขอบคุณค่ะอันดับแรกเลยขอบคุณมากๆที่สนับสนุนแล้วก็เชียร์มาตลอดนะคะอยากจะให้เปิดใจให้กับเวทีของ Miss Earth Thailand นะคะเพราะว่าพวกเราอ่ะคือรุ่นแรกของการจัดประกวดอย่างเป็นทางการนะคะที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือแฟนนางงาม คนเลยที่ส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์ส่งแรงติส่งแรงว่าส่งแรงด่ามามันผลักดันพวกเรานะแต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คืออยากจะให้อยากจะให้ส่งกำลังใจที่มันเป็นพลังมาค่ะเพราะว่าสิ่งที่ใบตองได้รับมาจากแฟนคลับทุกคนนะมันเป็นพลังที่ทำให้ตองประสบความสำเร็จในวันนี้และมันจะสามารถคว้ามงกุฎมงแรกของประเทศไทยได้จริงๆอันนี้เป็นความเชื่อของตองนะ
อืม ค่ะ
แต่ไม่ได้คาดหวังนะคะแต่มันคือความเชื่อที่เชื่อว่าพลังของตองและพลังของทุกคนอ่ะมันจะไปด้วยกันและมันสามารถทำได้
อืม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ